แชร์ 5 ทริคเลือกบัตรเครดิตให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตให้คุ้มค่า เราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวทันจะมาแชร์ทริคส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บัตรเครดิตนะคะ ว่าใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ รวมถึงใครที่กำลังมองหาบัตรเครดิตใบแรกนะคะ อยากมีเอาไว้ใช้แบบคุ้มๆ เรียกได้ว่าใช้ทั้งทีต้องมีแต่คุ้มนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันก่อนที่จะไปฟังนะคะ ท่านฝากเพื่อนๆกดไลค์นะ แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะ และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ เทคนิคที่1นะคะ เดี๋ยวท่านจะชวนเพื่อนๆมาทำ checklist เพื่อสำรวจตัวเองกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มมีบัตรเครดิตสัก1ใบนะคะ เราจะต้องสำรวจตัวเอง ดูความพร้อมของตัวเราเองว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะมีบัตรเครดิตแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้ทำผ่าน3 checklist ง่ายๆค่ะอย่างแรกนะคะ เรามาดูกันที่ฐานเงินเดือนนะคะ ฐานเงินเดือนอย่างน้อย 15,000 บาทต่อเดือน ถัดมาก็คือระยะเวลาในการทำงานนะ ตรงนี้แนะนำว่าเราควรทำงานไปแล้วสัก 4 เดือนหรือว่าผ่านโปรไปแล้วนะคะ จะได้มี statement สวยๆหน่อย และสุดท้ายก็คือประวัติการผิดนัดชำระหนี้ไม่ควรมีนะ เพื่อให้การอนุมัติบัตรเครดิตเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะเทคนิคที่2นะคะก็คือการศึกษาเงื่อนไขของบัตรเครดิตนะคะเหมือนที่ท่านพูดไปตลอดว่าบัตรเครดิตถ้าเราใช้ให้ดียังไงก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกบัตรเครดิตสัก1ใบเราก็จะต้องพิจารณาแล้วก็ดูเงื่อนไขต่างๆให้เราเข้าใจก่อนนะคะก่อนที่จะสมัครเดี๋ยววันนี้ทันรวบรวมมาให้ว่าเงื่อนไขหรือว่าสิ่งหลักๆที่เราจะต้องนำมาประกอบการพิจารณามีอะไรบ้างค่ะสิ่งแรกนะคะก็คือค่าธรรมเนียมทั้งค่าแรกเข้าแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ2ก็คือวันที่สำคัญที่ควรจะต้องจำให้ขึ้นใจนะคะหลักๆก็จะมีอยู่2วันก็คือวันสรุปยอดบัญชีและวันชำระเงินนะคะตรงนี้เราจะต้องจำให้ดีนะเพราะว่าถ้าเราลืมจ่ายก็จะมีภาระค่าธรรมเนียมหรือว่าดอกเบี้ยที่ตามมานะคะและสุดท้ายก็คืออย่าลืมศึกษาอัตราดอกเบี้ยนะคะตรงนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราผิดนัดชำระหนี้นะคะหรือว่าเราจ่ายขั้นต่ำซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะเทคนิคที่3นะคะก็คือการเลือกบัตรเครดิตตามไลฟ์สไตล์นะคะเพราะว่าบัตรเครดิตในท้องตลาดเนี่ยมีให้เราเลือกมากมายหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ cashback หรือว่าแบบสะสม point นะคะตรงนี้ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกบัตรเครดิตสัก1ใบเราก็ควรที่จะเลือกตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุดนะคะดูความชอบในการใช้จ่ายของเราว่าเราชอบแบบไหนเราใช้แบบไหนจะคุ้มค่าเราก็เลือกแบบนั้นนะคะอย่างของทันเนี่ยทันเป็นคนชอบใช้บัตรเครดิตแบบ cashback เนื่องจากว่าเราใช้จ่ายประจำผ่านบัตรเครดิตยังไงเราก็ใช้จ่ายของเราไปอยู่แล้วแต่เหมือนว่าเราได้ cashback คืนมันก็เหมือนกับเราเนี่ยประหยัดเงินไปได้แบบไม่รู้ตัวค่ะวันนี้นะคะทันก็เลยอยากแนะนำใบนี้เลยนะคะบัตรเครดิต Tomorrow เขาตอบโจทย์หลากหลายไลฟ์สไตล์แถมยังมีโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆค่ะกับบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้นะคะบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเยอะมากนะอย่างตอนนี้นะคะก็มีโปร cashback 15% กับ 15 แบรนด์ดังที่ร่วมรายการนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมี cashback อีก 1-3% สำหรับการใช้จ่ายในหมวดอื่นๆด้วยนะคะ ตรงนี้เผลอๆเพื่อนๆจะได้ cashback ถึง 2 ต่อนะคะ ถ้าเราใช้กับแบรนด์ที่ร่วมโปรนะ แล้วก็บวกเพิ่มกับ cashback ในหมวดพิเศษที่เราเลือกค่ะ เป็นยังไงคะ น่าสนใจใช่ไหม เพราะว่าครอบคลุมมากๆนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องมานั่งเลือกเลยว่าเราจะใช้จ่ายใบไหนดีนะคะ เพราะว่าใบเดียวจบเลยนะ เหมือนอย่างทันนะคะ ทันก็เป็นคนที่ใช้บัตรเครดิตน้อย ทันก็จะเลือกใบที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ตอบโจทย์กับความต้องการใช้งานกับเรามากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ามีหลายใบบางทีเราจะต้องมานั่งจำนะคะ ในเรื่องของวันตัดยอด หรือว่าวันครบกำหนดการชำระนะคะ เราอาจจะหลงลืมนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือบางครั้งก็ขี้เกียจจำค่ะ ทันก็เลยเลือกใช้บัตรที่ใช่ใบเดียวจบนะคะ บัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้ค่ะ เทคนิคที่ 4 นะคะ ก็คือการใช้จ่ายประจำผ่านบัตรเครดิตนะคะ พอพูดว่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราเอาบัตรเครดิตไปรูดเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงว่าเวลาเราใช้จ่ายตรงนี้เราอาจจะใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายจำเป็นที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าบัตร BTS MRT เพื่อเดินทางไปทำงานนะ ค่าอาหารในมื้อปกตินะคะ หรือว่าค่าที่เราซื้อของใช้ส่วนตัวจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตรงนี้เหมือนที่บอกก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนจากการใช้จ่ายด้วยเงินสด หรือว่าเงินโอนนะคะ มาจ่ายผ่านบัตรเครดิต เราก็คุ้มกว่าค่ะ เพราะมี cashback นะคะ ตรงนี้คุ้มมากๆ เหมือนว่าเราได้ส่วนลดนะคะ เวลาที่ทันใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต Tomorrow ทันได้ cashback กลับมาเยอะพอสมควรนะคะ ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ บัตรเครดิต Tomorrow นะคะเขามีโปร 15 on 15 นะ ก็คือได้ cashback 15% เมื่อซื้อสินค้าและบริการจาก 15 แบรนด์ดังที่ร่วมรายการนะคะ อาทิ Shopee Lazada Grab นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์หลักๆ ที่เราช็อปกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆ ใช้จ่ายครบทุกๆ 1,000 บาทนะคะ จาก 15 แบรนด์ที่ร่วมรายการก็จะได้รับ cashback 150 บาทนะคะ โดยจะได้รับสูงสุด 300 บาทต่อเดือนค่ะหรือถ้าใครนะคะไม่อยากได้ cashback เราก็สามารถเลือกรับเป็น e-coupon ก็ได้นะคะ สามารถเลือก e-coupon ของ Tops หรือของ Starbucks ก็ได้นะคะ โดยจะได้คืนสูงสุด 450 บาทต่อเดือนค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือ 1 cashback คืนเข้าบัญชีบัตรเครดิต หรือ 2 Tops e-coupon หรือ 3 Starbucks e-coupon ไม่สามารถผสมได้นะคะ แต่เปลี่ยนได้เดือนละ 1 ครั้ง ทั้งนี้เพื่อนๆจะต้องมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต Tomorrow รวมในเดือนเดียวกันไม่น้อยกว่า 6,000 บาทค่ะทันแนะนำนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยนำบัตรเครดิต Tomorrow เข้าไปผูกและใช้จ่ายผ่านแอปที่เราใช้จ่ายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปช็อปแอปกินออนไลน์หรือว่า e-wallet ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อสะสมยอดใช้จ่ายนะคะ เพื่อรับ cashback 15% นะคะในทุกเดือนอย่างรวดเร็วค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบและรู้สึกว่าตอบโจทย์เลย คือนอกจากโปร 15 on 15 แล้วนะคะ เราก็ยังได้รับ cashback 3% จาก 3 หมวดที่เราเลือกเองได้นะคะ และตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนหมวดได้ทุกเดือนด้วยนะคะ ส่วนหมวดอื่นๆที่เราไม่ได้เลือก เราก็ยังจะได้ cashback ที่ 1% นะคะ โดยถ้าเดือนนั้นๆ หมวดที่เราเลือกเอาไว้นะคะ ไปตรงกับ 15 แบรนด์ที่ร่วมรายการนะ อย่างเช่น Grab นะคะ ที่อยู่ในหมวดการเดินทางสาธารณะ ตรงนี้เท่ากับเราได้ cashback ถึง 2 ต่อนะคะ นั่นก็คือ 15% แล้วก็ 3% นั่นเองนะคะ แถมถ้ามีโค้ดส่วนลด เราก็สามารถใช้ได้อีกนะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะไม่ว่าจะช็อปออนไลน์นะ หรือว่าซื้อที่ร้านค้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถรับ cashback ได้สูงสุดถึง 2,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวทันนะคะ จะขอยกตัวอย่างการช็อปหรือว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต Tomorrow ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นของทันเองนะ 3 หมวดหลักที่ทันเลือกมานะคะ ก็คือหมวดที่ทันเนี่ยใช้จ่ายบ่อยที่สุดนะคะ นั่นก็คืออาหาร ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็การเดินทางค่ะสมมุติว่าเดือนนี้นะคะ ทันไปทานอาหารที่ร้านอาหาร 3,000 บาท ทันก็จะได้รับ cashback 3% จากยอดใช้จ่ายก็คือเท่ากับ 90 บาทนะคะ และยังมีสั่งอาหารผ่าน Grab อีก 2,000 บาท ตรงนี้ทันก็จะได้รับ cashback 15% ก็คือ 300 บาทนะคะ และที่คุ้มกว่านั้นก็คือยังได้อีก 3% จากหมวดการเดินทางที่ทันเลือกเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ถ้าทันไปใช้ในหมวดอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลือกหมวดเอาไว้เพื่อรับ 3% cashback นะคะ แต่ว่าทันก็ยังได้ 1% อยู่ เรียกว่าคุ้มมากๆนะคะ ใช้ดีๆ บางทีได้คืนถึง 2 ต่อเลยค่ะเทคนิคที่ 5 นะคะ ก็คือจ่ายเต็มจ่ายตรงนะคะ ข้อสุดท้ายนี้เพื่อนๆจะต้องจำให้ขึ้นใจนะ เวลาที่เราใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ เราจะต้องมีศักยภาพในการที่จ่ายเต็มจำนวนแล้วก็ตรงเวลานะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเราเองมากที่สุดค่ะอย่าใช้จ่ายเพียงเพราะมีบัตรเครดิตก็รูดไปก่อน ไม่อย่างนั้นดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้น จะเป็นภาระให้เรามากกว่าส่วนลดหรือว่า cashback ที่เราได้รับอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเหมือนที่บอกเอาไว้เสมอนะคะ บัตรเครดิตใช้ให้เป็นก็เห็นประโยชน์นะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะต้องใช้จ่ายอยู่แล้วนะ อันนี้พูดถึงค่าใช้จ่ายจำเป็นนะคะ ที่ท่านได้ยกตัวอย่างไปข้างต้น เพียงแค่เราเปลี่ยนจากการใช้จ่ายด้วยเงินสด หรือว่าเงินโอน มาใช้เป็นบัตรเครดิตกับค่าใช้จ่ายพวกนี้นะคะ แล้วก็จ่ายเต็มจ่ายตรงเวลาทุกครั้ง เราได้รับสิทธิประโยชน์แบบเต็มๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ได้ cashback นะคะ คืนเข้าบัญชีบัตรเครดิต ทำให้เวลาเราจ่ายยอดบัตรได้ถูกลงนะคะ ยืดระยะเวลาในการจ่าย ทำให้เราสามารถนำเงินไปหาผลประโยชน์ระหว่างรอจ่ายได้นะคะ และสุดท้ายก็คือเป็นการสร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวเราด้วยนะคะ หากเรามีการใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอ และชำระตรงเวลาชำระเต็มตลอดค่ะการที่เรานะคะมีเครดิตที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าในอนาคตหากเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำธุรกรรมกับธนาคารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือว่าสินเชื่อเพื่อไปดำเนินธุรกิจต่างๆ ตรงนี้ก็จะพิจารณาอนุมัติง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชำระตรงชำระเต็ม หรือว่ามีประวัติที่ดีมาโดยตลอดนะคะ ตรงนี้ธนาคารก็ สามารถตรวจสอบได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเครดิตสักใบเอาไว้ใช้เพื่อความคุ้มค่าก็ลองนำเอา trick นะคะหรือว่าเทคนิค 5 ข้อที่ทันบอกไปข้างต้นก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากมีบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้เหมือนกับทันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปศึกษารายละเอียดหรือว่ากดสมัครกันได้ค่ะ แอบบอกเพิ่มเติมนะคะว่าความพิเศษสุดๆ คือช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สมัครบัตรเครดิตใหม่ด้วยนะคะ ก็รับ cashback 50% สูงสุด 3,000 บาท เมื่อใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารนะคะ เพียงสมัครและได้รับอนุมัติบัตรภายใน 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2565 นะคะ สามารถร่วมโปรนี้นะคะ ได้นานถึง 6 เดือน ใครที่สนใจก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ หรืออยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างก็ลองกดไปดูกันได้นะคะ บอกเลยว่าโปรนี้คุ้มค่าแล้วก็พิเศษมากๆค่ะ วิธีการสมัครนะคะ ก็บอกเลยว่าง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆสามารถสมัครผ่านแอป แล้วก็ยื่นเอกสารผ่านแอปได้เลยที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้นะคะ และเดี๋ยวทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้วยด้านล่างนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชื่นชอบคลิปวันนี้บ้างนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย